แจ้งข่าว แจ้งข่าว ธนาคารออมสินปล่อยกู้สินเชื่อ SMEs ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ธนาคารออมสินออกสินเชื่อใหม่ล่าสุด สินเชื่อ SME ช่วยเหลือผู้ประกอบการหลังจากช่วงที่ผ่านมา ทางธนาคารออมสินได้ออกมาตรการช่วยเหลือ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเพราะผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ดี ยังมีผู้ประกอบการ SMEs จำนวนมาก ที่ประสบปัญหาการดำเนินธุรกิจภายใต้ความลำบาก แต่ยังไม่สามารถกู้เงินจากสถาบันการเงินตามมาตรการก่อนหน้านี้ได้ เพราะติดปัญหาธุรกิจขาดรายได้ และมีภาระหนี้เดิม จึงจำเป็นต้องหันไปพึ่งการกู้นอกระบบรูปแบบต่างๆ โดยเฉพาะวิธีการขายฝากที่ดิน ที่ทำให้ผู้ประกอบการต้องเผชิญการถูกเอารัดเอาเปรียบ ด้วยดอกเบี้ยเงินกู้ที่สูงมาก วงเงินกู้ต่ำกว่าราคาประเมินมาก และมีความเป็นไปได้สูง ที่จะต้องสูญเสียที่ดินอย่างไม่เป็นธรรม เพื่อเป็นการปลดล็อกให้ SMEs ได้มีทางออกท่ามกลางวิกฤตรุนแรงครั้งนี้ ธนาคารออมสินจึงออกสินเชื่อใหม่นั่นคือ สินเชื่อ SMEs มีที่มีเงินที่มีแนวคิดในการเป็นตัวเลือกที่ยุติธรรมแก่ผู้ประกอบการ ให้บุคคลธรรมดาและนิติบุคคลที่เป็น SMEs สามารถเข้าใช้โฉนดที่ดินมาเป็นหลักประกัน การกู้เงินวงเงินกู้สูงสุด ห้าสิบ ล้านบาท เพื่อนำเงินไปเสริมสภาพคล่องให้กับกิจการ หรือนำไปไถ่ถอนจากสัญญาขายฝากที่ทำไว้ โดยทางธนาคารจะพิจารณาให้กู้ได้สูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินที่ดินของราชการ ไม่พิจารณาภาวะผู้กู้และไม่วิเคราะห์รายได้ คิดอัตราดอกเบี้ย ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตลอดอายุสัญญา และผู้กู้สามารถนำเงินต้นมาไถ่ถอนที่ดินคืนได้ เมื่อพร้อมภายในระยะเวลา สาม ปี ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไป สถานการณ์มีความผ่อนคลายและธุรกิจมีความเข้มแข็งมากขึ้นแล้ว ก็จะมีความสามารถในการชำระหนี้คืนตามกำหนดเวลา ด้วยเงื่อนไขผ่อนปรนให้ลูกค้าได้กู้ง่ายๆเช่นนี้ เชื่อว่าสินเชื่อ SMEs มีที่มีเงินจะช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME สินเชื่อ SMEs มีที่มีเงิน วงเงินโครงการ หนึ่งหมื่น ล้านบาท เริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือจนกว่าวงเงินจะหมด โดยผู้สนใจสามารถลงทะเบียน แจ้งความประสงค์ยื่นขอสินเชื่อได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารออมสิน ได้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ทางธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ